สวัสดีค่ะ วันนี้มาโม Channel นะคะ วันนี้ในเกม Speed Draw นะคะ ก็มันเป็นเกมที่มันจะจับเวลาแล้วมันก็จะตั้งโจทย์มาให้เราวาด แล้วก็ให้เขามาโหวตกันว่าใครได้อันดับ1 2 3นะ แล้วโจทย์มันก็จะสุ่มมานะ แล้วเขาให้เราวาดแบบรวดเร็วนะทุกคนมาเลยชื่อ Speed Draw ก้อนเมฆแค่ก้อนเมฆเองเหรอ เอาจริงดิ ก้อนเมฆ เราวาดแบบสไตล์เราเองนะทุกคน แล้วก็เอาไปประกวดแข่งกันให้เขาโหวต เพิ่มอะไรดี ริ้วข้างในดีกว่า น้อยก้อนเมฆข้างใน อ่อนกว่านี้หน่อย โอเค เหลือตั้ง1 นาทีนะทุกคน วาด ดวงอาทิตย์นิดนึงดีกว่า ดวงอาทิตย์ ที่ มีแสงนิดนึงดีกว่า แสง นกตัวดำๆได้ไหมนกทันไหมเนี่ย เฮ้ย ลบไม่ทันทุกคนเมื่อกี้ <laughs> โอเค อย่างน้อยเพื่อนก็วาดสายรุ้งมาให้ 2ก็ได้นะ เพราะว่าเพื่อนเลี้ยงสายรุ้งมาไม่ดีนะทุกคน แล้วก็เอาสีมาทุกสีไม่ครบด้วย อันนี้ก็น่ารักนะ แต่ว่าอยากให้แค่ดาวเดียวทุกคน เพราะเราไม่รู้ว่านี่คืออะไรทุกคน มันคืออะไรเนี่ย มันเหมือนหัวใจกับด้านอะ แต่ว่าอย่างน้อยเพื่อนเขาก็วาดแบบมาเป็นก้อนเมฆเนาะ แต่ว่ามันไม่ได้บอกว่าเรนนี่แบบฝนตกนะ แต่เพื่อนเขาทำฝนมาให้ อันนี้เอาไป2นะทุกคน เพราะว่าอันนี้คืออะไร ทำไมมันต้องมีขีดดำๆ3ขีดเรียงกันด้วย เนี่ยลบตัวนี้ไม่ทันทุกคน เผื่อเขียนไปนิดนึง แต่เวลาวาดรูปอาจจะไม่ค่อยมีเวลาแบบได้พูดนะทุกคน เพราะว่าเรามีสมาธิในการที่จะนึกเนาะว่าเราจะเอาอะไรใส่ไปในนั้นดี winner คือ ไม่ติดเลยเพื่อน เป็นไปได้ โอเค แต่อย่างน้อยเพื่อนเขาก็เก่งนะทุกคน โอ้ ถ้าได้6นี่ก็อาจจะ เพิ่มอีก1คะแนนเนี่ย ถ้าได้6เนี่ย อันนี้เราได้5เนาะ ถ้าได้6เราก็จะแบบอยู่อันดับ2ไม่ก็3นะทุกคน โอ้ ห่างแค่นิดเดียวเอง ไม่เป็นไร โอ้ มีเพื่อนจอยมาใหม่ทุกคน เราจะได้มีคู่แข่งมากขึ้น แต่การที่เราเล่นเกมนี้เราต้องรู้แพ้รู้ชนะด้วยเนาะว่า แบบคนนี้คือชนะเนาะ เราไม่ต้องแบบไปด่าเขาไปพิมพ์อะไรใส่เขาเนาะ เพราะว่ามันก็คือเกมแบบเล่นแบบชุมชนนะทุกคน ก็คือใครเข้ามาก็ได้ เล่นน้ำแข็งอยู่ทุกคน <laughs> ไดโนเสาร์ โอ้โห เอาน้องเขียวๆเลยลูก เขียวๆ จะวาดได้ไหมเนี่ย วาดอย่างนี้ไปก่อน <laughs> น่าจะดูไม่เหมือนไดโนเสาร์อะ วาดเขียนออกไปดีกว่า <laughs> มันไม่เหมือนเลยอ่ะ เราไม่ค่อยได้วาดไดโนเสาร์เนาะ วาดให้น้องง่อยๆหน่อยก็ได้ เหลือแค่นาทีเดียวนะทุกคน น้องดูหลอนๆยังไงไม่รู้ทุกคน โอ้หลอน ได้อยู่มั้ง แล้วก็ เขี้ยวน้อง ฟัน น่ารัก โหเล็บ ไม่เอาแขนแล้วดีกว่า เอาแขนดีกว่า เอาแขนดีกว่า แต่ว่าให้มันดูดีขึ้นนะทุกคน เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยว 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 ขอน้ำแหลมนิดนึง โอเค เกือบไม่ทัน ตัวอะไรอะ ไดโน ดูยังไงเป็นไดโน <laughs> น้องอาจจะเป็นแมลงในยุคดึกดำบรรพ์ก็ได้ทุกคน โอ้ น้องใส่มงกุฎด้วย แล้วก็มีสร้อยตรงคอด้วย เมื่อกี้ลืมให้ทุกคน อันนี้ให้3แล้วกัน คนนี้ให้3เลย เมื่อกี้ลืมให้นะ แต่เมื่อกี้เราก็ดูไม่ออกจริงว่าเขาว่าอะไร อันนี้ได้อยู่2 เพราะว่ามันก็ดูออกไปไดโนเสาร์นะทุกคน เขาอุตส่าห์เขียนคำว่าไดโนเสาร์มาด้วย แต่มันเหมือนเต่ามากกว่า <laughs> แต่มันก็ดูออกนะ อันนี้เอาไป3นะ เพราะว่าอย่างเขาก็ลงสีแล้วก็ดูไปไดโนเสาร์ถึงแม้ขากับ ฟันมันจะ แบบไม่มีฟันแต่ว่าอย่างน้อยก็ขาแต่ขามันแห้งไปนะทุกคน อ้าวนี่ไงของเราทุกคน เฮ้ย สีนี้หายไปไหนอะ ได้ไหม อาจจะไม่ได้แน่เลย เพราะว่ามันแล้วแต่คนในเซิร์ฟเนาะทุกคนว่าเขาจะชอบแบบให้เราลงสีหรือไม่ลงสี มันแล้วแต่คนเนาะ เซิร์ฟนี้เขาอาจจะไม่ชอบให้แบบ เราแบบไม่ลงสีก็ได้ อยากให้เราลงสีอย่างงี้ทุกคน แต่คนที่มาเล่นน่าจะเป็นเด็กกันทั้งนั้นเลยนะทุกคนน่าจะเป็นเด็ก เฮ้ยได้แค่6เฮ้ยอีกคะแนนเดียว ทุกคนเราต้องทำให้มันดีขึ้น โอเค มีคนเป็นอาร์ตี้เหมือนกัน เกมนี้มันสามารถเอาแบบเงินที่เราเล่นไปแต่ละครั้งเนี่ย คอยเหรียญอะเอาไปซื้อท่าเต้นตอนจบเกม แบบจบรอบนั้นอะแล้วก็เอาไปซื้อสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างนี้ได้นะทุกคน เอาไปซื้อเอฟเฟกต์ได้ด้วย ที่คนนี้นะทุกคน เนี่ย อู้ <laughs> เข้ารอบต่อไปแล้ว music เต music ว่าถูกฟังได้ไหม ทีม music เมื่อหูฟัง แล้วก็เดี๋ยวค่อยวาดโน้ตดนตรีนะ โอ้ โอ้ โน้ตดนตรี เราวาดรายละเอียดข้างนอกก่อน โน้ตเอาหลายๆสีแล้วกัน อุ้ย ไม่ถนัดเมาส์เลยทุกคน นะ มันดูไม่เหมือนโน้ตดนตรีมันดูเหมือนรอเรือทุกคน รู้สึกแปลกๆเวลาทำอย่างนี้ โอเค มันดูแบบไม่ค่อยดีเลยอะทุกคน งั้นทำหลายๆโน้ตเดี๋ยวทำโน้ตเพิ่ม เวลาจะหมด เฮ้ยแป๊บนึง โอเค มันเหมือนเขาทำเป็นสปีกเกอร์ แล้วก็มีอันนี้ออกมาใช่ไหม แต่มันดูไม่ออกว่าเป็นโน้ตเพลงอะดิทุกคน ให้หนึ่งแล้วกัน อันนี้ก็เป็นโน้ตอยู่นะ เอาไป2 แต่เขาไม่สร้างสรรค์เลยทุกคน มันเป็นโน้ตตัวสีดำอย่างเดียวเลย ดูไม่เป็นโน้ตนะทุกคน มันดูเป็นเลข 666 อันนี้น่าจะต้องเป็นสปีกเกอร์ใช่ไหม เอาหนึ่งแล้วกัน นี่เขาก็ดูเป็นโน้ตอยู่นะ 2ก็ได้ แต่โน้ตคือแบบมันทับเส้นเนี่ย มันทับโน้ตนะทุกคน มันเลยกลมกลืนกัน มันเลยดูไม่ค่อยดีนะ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย เราให้คนโหวตนะทุกคน อยากติดอันดับบ้างอะ ไม่จำเป็นต้อง1 2ก็ได้ทุกคน 3 ก็ได้ And the winners are โอ้โห สุดยอดมากเลยทุกคน แต่เราก็ไปว่าเขาไม่ได้เนาะ เพราะว่าคนในเซิร์ฟนี้น่าจะเป็นเด็กแล้วเขาชอบการที่ให้เราลงสีเนาะ อุ้ยแค่คะแนนเดียว โอเค แต่ว่าแค่นี้ก็โอเคนะทุกคน อย่างน้อยเราก็ติดอันดับนะ แบบแต่ว่าไม่ได้อยู่ใน1ใน3 แต่ว่ามันก็อย่างน้อยก็อยู่บนแบบ เมื่อกี้ที่ว่ามันบอกว่าเราได้5ดาวเนาะ ก็แบบอยู่เหมือนได้ขึ้นให้ทุกคนได้เห็นนะทุกคน ว่าอย่างน้อยเราก็ขาดแค่คะแนนเดียวเองนะ เราถึงจะติด1ใน3อย่างเงี้ย แล้วก็ เกมก็น่ารักน่ารักมีประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ โห ธีมนี้เป็นธีมจิ้งจอกนะทุกคน โอเค บ๊ายบาย